เอ้ยยังไม่ได้ซื้อของเลยช่างแม่งละไม่ต้องซื้อหรอก
โอเค
อ้าวกดไม่ได้อะ The fuck โอเค
กดละ
ไปไปไป
ไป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 
อยู่ข้างหลังอีกแล้วไม่ได้เข้าตู้แน่เลย
ไม่ก็ต้องวิ่งไปอีกห้อง
ความเร็ว
มาก่อนได้เปรียบไอ้สัส
หนึ่งอะ วิ่งไปออก
เออ
โอ้กูว่ามันมาละ
ว่าตายเลย
มาเหรอไม่ใช่ฟ้าผ่าเหรอ อ่ะจองก่อนจองก่อนจองก่อน
<laughs>
มาเหรอ
เอ้ย
มามา
ใช่ใช่
เฮ้ยหมากู
ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง
เข้าตู้ ไม่ทันอีเหี้ยทีเดียวเอง คุยเอ้ย
ขาดตายห่าไปเลย
กูกำลังกด E เมื่อกี้ไอ้สัตว์ไม่ทัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ากูเลย
รับช่วงต่อไฟฉาย
ตกใจหมด โอ้ลาก่อน
กำลังกด E เลยไอ้เหี้ย
คาน
ศพกูเป็นไงวะศพกูเป็นไงวะ
เอ้าเลโอตายด้วยเหรอ
โอตาย
เอ้า
ตายเหรอ
ด้วยเหรอ
ศพกูเป็นไงวะ
เอาเหรอ ไม่รู้
ไม่เห็น
ไม่เห็นศพมึงดำอ่ะ
ศพตายแบบไม่มีศพไร้ญาติ
ไม่ได้ไปถึงหนึ่งไปถึงสอง
กด E เลยพี่
ไปถึงสองเลย
กด E เลยคุย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกับพี่
กูนึกว่าแบบมันจะไม่โผล่ไง
กูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัว กูกลัวละ
มายัง
มาไหม
มาที่ชิบหาย
มาเฮ้ยไอ้นี่มัน
มา อย่าอย่าอย่ายอมยอม
ไอ้เหี้ยสีเขียว
อย่าออกนะอย่าออกนะมันมาอีกรอบมาอีกรอบมันจะ
คืออะไรอ่ะ
ตัวหลอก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 
มาอีกรอบ
เหี้ยผีเด็กแว้น
น่ากลัวที่นี่โคตรน่ากลัว
ยายสปีดนะ
เออออกเลยไอ้เหี้ยกูไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วพี่อะไร
เฮ้ย เฮ้ยกูรอด เอ้ากูรอดเฉย
เข้าตู้เดียวไม่เข้าตู้เดียวกับเคเบิล
เอ้ากูรอดเฉย
เหี้ย
ไอ้เกมวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเหลือกันสองคนแม่งจบไว้ชิบหายเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนกัน
กี้โคตรโกงเลยเมื่อกี้คืออะไร
ไปเข้าตู้เดียวเคเบิลเข้าไม่ทัน
เออ
เออ
โอ้กูเข้าทางไหนนี่
โบ๊ทเข้าหน้าต่างสิแก เฮ้ย
เฮ้ย ปิส
อะไรวะ
มีไหมไม่มีนะ
โอ้ยคันตา
ไหนตา
ก็มีขนตาโอ้เลนหาคุณเลนโหวนโหมนันดา
มาดู
อะไร
จะว่าไปพวกเคเบิลเก็บมันนั้นยังวะไอ้ล็อกพีกอะตรงศพเราอะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่
ยังไม่ได้เก็บเหี้ยเลยกูวิ่งมาเลย
ไม่มีใครเห็นศพเลย
เออ
อ๋อ
สวย
เก็บ
เรา
เฮ้ยทำไม
ศพ
ดูอะไรวะ
ไฟกระพริบวะ
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ใช่หรือเปล่า
กูรีบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมืด
ตรงตรงรถ
ตรงไปเลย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 
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะวิวทำไมเอ้ย
อันนี้ก็พริบอันนี้ก็พริบ
เฮ้ยเข้าตู้
ไม่เสียงมัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อัน
โหมาอย่างรวดเร็ว
ไอ้มาแล้วเสียงนั้น
ออกออก
เอาอีกแล้วเหรอ
อีมันตายเหรอ
เดี๋ยวผมมาสองรอบเลย
เฮ้ยรอดอยู่
เฮ้ยมันสองรอบเลยวะ
เนี่ยเหรอเนี่ย โคตรน่ากลัวมาชอบเลย น่ากลัวใช่
มาอีกมาอีก
กูจะดูกูหายใจไม่ออก
มาอีกมาอีก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไปวะ
มาอีกมาอีก
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาอีกแล้ว
เฮ้ยผู้สายเหี้ยเลยพวกมึงเนี่ย
สัตว์ ทำไมมันมาเยอะจังวะ อะไรมาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห มาอีกเร็ว
อีกแล้วเหรอ
hard mode เหรอ
เขา
หมายคอบอกว่าเนี่ย
ไม่มีเสียง
มาไหม
เฮ้ยมาวะ
มาไหม ไม่มาไม่มาโอเค
ห้องตาหรือเปล่า ห้องตาหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมโป๊ค้าอย่างนั้นนะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เห็นมีตา
กูไม่เชื่อ
เหี้ย เหี้ยกูโดนโบ๊ทค้างหลุด
ไอหมี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น่าจะวิ่งแล้วแหละ
วิ่งมาแวด
ตูตูตีตี
โอ้ยผมมึงอะไอสัตว์
ตาตาตรงตรง ผมเป็นโคตรบังเลยไอ้เหี้ย
หันมามองหายไม่เห็นเลย
เออ
ตูงตูงตีงตีงไง
อืมเพลง
ตูตีตีตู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 ตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ
หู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 
เอาเหี้ยใครปิดประตู
้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตายมึงตาย
เคเบิล
เฮ้ย
เคเบิลนำ
ใครกินวิตามินเนี่ยไอ้เหี้ยกูเห็นถุงวิตามินลอย
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้
มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยเก็บไป
กูเห็นวิตามินลอยได้
เร็ว เร็ว
บินผ่านหน้ากูไปเลย
วิ่งบอลวิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าว
รอดอยู่เกือบ
อ้อ
ไอ้เหี้ย
อ้อ
ไอ้เหี้ยเกือบ
ไอ้เหี้ยขวดวิตามินแม่งลอยได้ไอ้สัตว์ห่าเลย ของกูไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยไงคนจริงอะฮะ
ว้าว
ไม่ใช่คนจริงหรอกให้กูลืม
ไอ้เหี้ยทหารผ่านศึกทหารผ่านศึกไง
ไม่กูลืมซื้อ
ไอ้เหี้ย
ทีโพสทีโพสโพส
โอ๊ยกูว่าเราตายกันดีกว่าไหมจะได้เล่น
ไม่รู้
เฮ้ยรอบนี้
ไม่มา
ได้โอเครอบนี้โอเค
เล่นๆไปเลยแล้วกันมันจะได้ไหมนี่ ไม่รู้ว่ากูหาก่อนแล้วกัน
เจอละ เจอรัวๆครับตอนนี้
รหัสใช้อะไรบ้างนะ
เจอรัวๆครับ เจอรัวๆเลยครับโอ้โหเป็นไง
ข้างล่างไม่มีเลยเว้ย <chuckles>
หมดแล้วมั้งเนี่ย
ในกระดาษมีอะไรบ้าง
มีหกเหลี่ยมสามเหลี่ยม X
กูต้องลงไปหยิบกระดาษก่อนยังไม่ได้หยิบเลย
ห้าเหลี่ยม แล้วหัวไหมอืมไปรีบรีบ
ฮึบฮึบไหมฮึบฮึบ
รีบหาหรือ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โหควยชิบหายเลย
ไอ้นี่มัน
ไม่นะโชคดีทุกคน
อะไรอ่ะ
ไอ้ห้องโถงยาวไงที่ต้องหลบเสียงสีเขียวอะ
ห้องเขียวไงห้องเขียว
อันนี้ไม่รู้ไม่เคยเจอ ตึงจัด
เออ
ควย
โพสต์นิดเดียวไม่คิดไม่ถึงสักที
ไกลแค่ไหนจังหวะจะใกล้
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เออ
เออ
กว่าจะถึง
แต่คิดว่า
ดูรอดเลยมีเด็กรอดเนี่ย
อืม ถึงสักที
อู้
ดีเสียรอดว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เห็นเขาบอกว่าข้างหลังห้องมันจะมีของเยอะเลยอะ
ช่างแม่งงั้นกูไม่ไปเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาบอสคนละตู้เลย
มาไหม ไม่มีวี่แวว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีก็เหี้ย
ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง
โอเคกูถอน
<chuckles> ไม่มีไงไอ้เหี้ย
ถอนเลยอะ
<laughs>
ห้องอะไรแล้วเนี่ยกูอยากเล่นกับของเพื่อนอะ
ช่อง 88 แล้วมั้ง
ห้องแปดห้อง69ห้องสวยเก็บมันดูเป็น 88
อืม
โอ้ยตาแล้ว
เอ๊ะ
อาใช่
ไอ้เหี้ยเรา
สาย
พวกพ้องไม่ตายกันตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
เออสายตูด
อะไรอะ
<coughs> สาย
70 แล้ว
เราจะหลอกผีแต่ผีมันหลอกเรา
อืม
ตูงตูงกระพริบ
กระหิบกระหุบกระหักโอ้ยคันตาเก่า อะไรอะ
ติ๊กตอก
แม่งดับเลยไอ้ไฟเฮ้ยเฮ้ย
ไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง
เสียง
ชั้นที่80แล้ว
เอ้ย
มาแล้ว
ตุงตีงตุง
ตีตี
ตูงตูงติงติงตูงตูงติงติง
เออ
ตรง
ตุกตุก
โอ้ยเหี้ย โอ้
เออได้เวลาแล้ว
กูตายแน่นอน
เย่เย่เย่
วิตามินถือวิตามิน
เย่
ไม่ถึงแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะ
ไอ้ห่าวิ่งอย่างงั้นกูตายแน่ๆ
ไอ้เหี้ยไม่ว่าแบบ ทุกมันตึงแค่ไหน อวตารโบยังยิ้มได้อยู่
ติงตูตูติงติงตูตู
เนี่ยแม่งอ่ะดูดิเหี้ยอวตารตัวโบเนี่ยแม่งยังยิ้มอยู่เลย
ขวา
ยิ้มยิ้ม
ของจริงของจริงครับ
ชื่นใจชื่นใจ
ซ้าย
ตูตู
ไอ้เนี่ยวิ่งไล่อยู่แม่งยังยิ้มอยู่
ตีตีตู
ไอ้เหี้ยโบเกิดอะไรขึ้น
ตีตี
เอ้
ตูตูตีตีตู
ย
ขวา
เคเบิลฮึบฮึบไหมฮึบฮึบ
ตีตูตูตีตีตูตู
วิตามินช่วยชีวิต
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
โอ้
เอาว่ะรอดว่ะ
ไม่พึ่งวิตามินกูอะแข็งแรง
เฮ้ยรอดรอดรอด ไอ้เหี้ย
บอกเลยว่าตุ้งตุ้งติงติง
อ้าวมึงไปแล้วเหรอ
เอาวิ่งติดเสา
ฮึบไหมฮึบ
เอ้าเคเบิลตาย
เอ้าไม่เคเบิล
ไม่ๆมาแล้ว
เคเบิล
ตาย
เคเบิล
เคเบิลย้อนหลัง
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ย
หลัง
กูก็รอไปดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นกันได้ไง
ตายแล้ว
ไม่หาไม่บอกหาเลยกูเลย
รอที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เฮ้ยเข้าตู้
เมื่อกี้แม่งไอ้ห่าประตูมันเปิดไงกูก็งงเอ๊ะกูโบ๊
อม งกุส
ก็ไม่ใช่ตู้
ทมาแล้วเหรอ
ท่อหรือตู้เว้น
เออเข้าท่อ
เออเว้นนั่นแหละรูระบายอากาศ
รูตูด
ไม่รู้
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย99 แล้ว9 99 แล้ว
เก้าเก้า
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
99
เฮ้ยมาแล้ว
เคเบิลมึงไปเปิดประตูไปกูจะลองตู้
เฮ้ย
เอาว่ะ
ขอหาของก่อน
อ๋อ
มันต้องมีอะไรแน่เลยวน
ไม่มีหรอกเข้าไปเคเบิล
นี่ เราเดิน
ไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยทาง เฮ้ยทางออกว่ะ
ไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
กดเปิดเลยกดเปิดประตูเลยแล้วก็มาโหลดตรงตู้กูนะ ทำไมกูเดินไม่ได้
ได้ๆๆ เพราะ
<laughs>
cutscene ไง
ฮัลโหล
โอ้ my god
เดโมกอร์กอน
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรคะ เดี๋ยว เสียงอะไรปิ๊ดปิ๊ดวะตะกี้
เฮ้ยหลบตู้หาตู้หลบ
ลบเลย อะไรก็ได้ขอ
หิวหี หิวหี
เฮ้ยมันมาทางเคเบิล
โอเคเล่นเกมวัดดวงสินะ
ไอ้เหี้ย โบย่อไปแล้ว
อยู่เลย
โอเค
อืมเสียง
เฮ้
มันไปยังเคเบิล
เคยังอยู่ในตู้อยู่เลย
มันมัน
มันเห็นเคเบิลมันเห็นเคเบิล
มันเห็นแค่มัน
อ้อ
อ้าว เอ้ยจังหวะนี้แหละรีบไปรีบไปรีบไป
เดี๋ยวกูกุญแจมาละ
มามามาเปิด เปิดเลย
นีโน่
จะให้กูทำใช่ไหม
อ่าแล้วแต่
กูมาหุบปากแล้วเตรียมตัว
อันมาทียังไม่อยู่แล้ว
ไปรอกูที่ลิฟต์เลย ไปเลย เคเบิลมึงจะเดินหาพ่อมึงไงไอ้ควาย
วิ่งวิ่ง
เออ
เร็ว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 
เดี๋ยวมันวิ่งมาแล้วนะ
เร็ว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  มันเอา
แล้วมันลงไปข้างล่างปะเนี่ย
ใช่
ใช่
อืมแล้วก็รอ chapter ใหม่
รอ cutscene โอ้แล้วเพลงมึงตัด cutscene มาก
โอ้แบบ
TikTok อะ
โอ้
ตึกตึกตึก มองไปแล้ว
<laughs>
มองอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเงยไปข้างบนอะไรวะก็เลยก็
กระโดดลงมา
โอ้ยเหี้ย
เย้ เย้ จบ
ทำไปเพื่ออะไร โอ้
บี
โหเหี้ย
ติดตามตอนต่อไป
อะไร
To be continue.
Roblox Triple A อะ
เอาไอ้เหี้ยนี่คือแบบกูจะรีบตายเนี่ยเสือกผ่านเฉยเลยคือเหี้ยอะไรเดี๋ยว
ตายต้นเกมแต่ได้ดู cutscene